สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เฮ็ดท่อประปาแตกครับ มาเบิ่งเลยครับเด้อ
พี่น้องวันนี้หมานแล้วล่ะ อีกแล้วเด้อครับครบรอบปีหนึ่งจะมาสับท่ออีก เลยสายาแล้ว
อยู่ห่างคนไหนก็ยังไม่จอ
สันติมาแม่นท่อ
บริกรหลายมัน
เอา
เจ้าของเอาไปอยู่
เอา คุณจะยันสัมภาษณ์หน่อยครับว่ามันแม่นได้ยังไงครับ
ลองที่ว่าเอาเรดาร์จับดูแล้ว น้องตุ้งไม่เชื่อ
<laughs> โอ้ยชำนาญนี่ยังชำนาญแบบนี้
เอาเรดาร์จับแล้วว่ามีท่อ ลองตุ้งไม่เชื่อ
ตื่นเลยที โอ้เอา คอยแก่ครับเบิ่งวิธีแก่ได้ป่ะนี่ โอ้ยาซอ
มือจะฟ้องใจให้ มาบ่ได้ นี่ยับไปยับมายับหนีพอ
ยังก็กระเทียมที่เก่าสิ
ถ่ายคลิปไปแล้ว ไปจะเบิ่งเป็น มันเป็นความรู้ใหม่นะครับบ่เคยเห็นจักเทื่อเลย เลยมาลองทดลองเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด วิซ่า
ล้างบ่ได้ล้าง
ล้างบ่ครับนี่มีน้ำนี่
ล้างก็ได้
โอ้ วิซ่านี่
มันบ่ไป ดอกเนี่ย ใหญ่มันติดนะที่
อันนี้ว่ามันเอาเลย บ่ล้าง คุกนะ
ได้ปะ ตรงว่า ตรงไป เออ เออ ได้ ล่าง ล่าง
เช็คยางกันเด้อ เช็คยาง เอาบ่ต้องทา
เอาบุญกันนะ ถือเราจัดการ
ป้องกันน้ำออก
เดี๋ยวทดสอบบ่ได้เลย
พอไปเปิดเบิ่งก่อนไปหยังครับ
ไม่ได้
อ๋อ